สวัสดีค่ะวันนี้มีลูกค้าจากอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะคะสั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสอแถวจานคู่นั่งขับขาธรรมดานะคะตัวนี้เป็นขาธรรมดาดูคุณลักษณะของเครื่องนะคะคานนี้จะเป็นคานสองชั้นนะคะความกว้างของคานก็คือ1เมตร2ีเซนนะคะตัวนี้ปรับระยะห่างไว้ก็คือ60เซนนะคะ จากขาหนึ่งมาขาหนึ่งจากร่องหนึ่งมาร่องหนึ่งก็คือ60เซนนะคะตัวนี้ลูกค้าต้องการ60นะคะก็ปรับไ้ให้นะคะตัวนี้นะคะ,ะตัวนี้เป็นขาธรรมดานะคะตัวนี้ลูกค้าสั่งมาขาธรรมดาเพราะว่าลูกค้าจะเอาไปหยอดตามท้องไร่ท้องนานะคะไม่ไม่เป็นทางขูกขาจะเป็นทางราบเรียบนะคะก็สามารถหยอดได้นะคะ ดูจานแหวกนะคะจานแหวกเป็นจานใบขี้เมา16นิ้วนะคะจานแหวกนี้จะมีลูกปืนข้างละสองตลับสองข้างก็สี่ตลับเพราะฉะนั้นขาหนึ่งนี้จะมีลูกปืนอยู่สี่ตลับลูกปืน6-205นะคะขากบดีสองขานะคะถ้าขาหนึ่งกบไม่ลงขาที่สองก็จะกบลงต่อนะคะตัวนี้นะคะ,ะทั้งสองด้านนะคะ ดูนะคะทีนี้ดูถังข้าวโพดนะคะตัวนี้คือถังขา้าวโพดในถังขา้าวโพดตัวนี้จะเป็นจานนะคะในจานนี้เป็นจานสามหุนครึ่งนะคะข้าวโพดจะลงทีละหนึ่งเม็ดระยะห่างของต้นก็คือสิบห้าเซนนะคะแล้วก็จะแถมจานตัวนี้จานสี่หุนนะคะแถมจานสี่หุนไปลูกค้าข้าวโพดจะลงทีละสองเม็ดระยะห่างยีเซนนะคะตัวนี้ ถังปุ๋ยตัวนี้คือถังปุ๋ยนะคะถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะคะถ้าเป็นถังถ้าไม่ใช่สแตนเลสนี้ปุ๋ยไม่ลงนะคะต้องใช้ถังสแตนเลสเท่านั้นนะคะดูในถังนะคะตัวนี้รูปุ๋ยลงนะคะตัวนี้ตัวนี้กงจักรนะคะกงจักรเพราะว่าเครื่องหยอ่อนข้าวโพดนี้ถ้าไม่มีกงจักรจะไปไม่ได้นะคะจะทํางานไม่ได้ตัวตรงจักรเป็นตัวทํางานนะคะ ดูโซ่นะคะโซ่มอเตอร์ไซค์นะคะตัวนี้นะคะอ้าวดูเลยรอบนะคะดูเลยรอบค่ะดูเลยรอบถ้าลูกค้าคนไหนก็ทักมานะคะที่เบอร์โทรสนใจนะคะก็ทักมาที่เบอร์โทร9 9 469 9 9 4 2 4นะคะยินดีรับใชย้ยินดีให้บริการนะคะ มีของสต็อกไว้มากมายนะคะดูที่สต็อกสินค้านะคะของสต็อกนะคะเต็มโกดังนะคะสั่งเึ๊บสามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะส่งถึงบ้านก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะคะหรือส่งทางไปรษณีเก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะมีเยอะแยะเลยนะคะเต็มโกดังนะคะตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องรอสินค้านะคะขอพ่ะคุณลูกค้าอำเภอ ปทุมราชวงศามากนะคะที่ไว้วางใจสินค้าร้านของเรานะคะไม่ผิดหวังค่ะตรงกกนะคะตัวนี้จะส่งถึงบ้านนะคะให้ลูกน้องไปส่งถึงบ้านค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ